บอกคนเดินทำได้ไม่ใช่เมื่อวานเนี่ย
เร่งมาได้ดีมากเลยพี่
คู่คู่ที่ไล่ลงมาเขาบอกว่าคนเดินทำจะได้ใช่ไหมแต่วันนี้ผมเดินทำยกยกห้าผมผมคิดผมได้เกือบทั้งยกเหมือนกันนะ
อ่า จากสามสิบสี่สิบเหลือเสมอ โอ้โห สุดยอดจริง เออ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 เป็นไงบ้างน้องยกห้าโอ้โหทำไมถึงเร่งมาได้ขนาดนี้
ครับ
พี่เลี้ยงบอกอะไรก่อนปล่อยตัวมา
อาชีพ อาชีพครับอาชีพแสนห้า
เท่าไหร่เท่าไหร่ โอ้ยจริงเหรอเสียดายเนาะ
ครับเดี๋ยวนะครับ
โอ้
ยกสี่ก็ออกอาการนิดหนึ่งก็ได้อยู่
เป็นไงบ้างพี่ภาพรวม
ก็ถูกโอเคครับ
อ่า
ถือว่าดี เดี๋ยวเอาใหม่
ไม่ว่าอะไรน้องเนาะก็ถือว่าทำได้ดีมากเลยเนาะ
ก็ ครับ แต่ผมไม่เข้าใจว่า
แต่ว่าไฟนี้ซ้อมซ้อมมาดีไหมซ้อมมากี่วันได้ไฟ
โอ้ตั้งแต่พอชกไฟที่แล้วก็เขาหยุดแค่สามวันเองครับเขาเข้าค่ายเข้าค่ายซ้อมเลย
อ๋อนั่นแหละเร่งได้
ครับ
อัดฉีดแสนห้าเสียดายนะพี่เนาะ
อะไรครับ
เสียแสนห้าเสียดายเนาะเออเออเออ
เสียดายเสียดายครับ
ยกห้าเร่งได้ดีมากๆเลย อีกอีกเจออีกสักรอบได้ได้ไหม
ได้ครับ
จริงเหรอถ้าตอนกลางคืนช่วงเวลาแบบนี้ต้องต้องชกพิกัดเท่าไหร่ดีครับ
หน้าร้อยร้อยสิบสี่ก็ได้ครับ
วันนี้เท่าไหร่วันนี้
วันนี้ร้อยสิบสามครับ
อ๋อบีบไปหน่อย
ครับครับ
อ๋อร้อยสิบสี่น่าจะเร่งมาดี
ครับ อะไรครับ
ยกห้ามาได้ดีมากๆเอ้าครูยอดเกียรติปักพนังเป็นไงบ้าง
ยกห้าดียกห้าเออ
ยกห้านี่บีบหัวใจนะ
ยังยังยก
โอ้
ถ้าถ้าเดินต่อเนื่องชนะเลย
อ๋อ
สามสิบนาทีในสุดท้ายไปหยุดเนี่ย
สามสิบวิเหรอ
แต่เดินเต็มยกเลยมีสิทธิ์นะ
อ๋อ
ไม่ไม่ออกไม่
มีช่วงปลายๆไปหยุดแป๊บนึงไหมน้องมีไหม
ต่อเนื่อง
ครับ
มีช่วงปลายๆไปหยุดแป๊บนึงไหม
ช่วงช่วงปลายยกไหนครับยก
ยกห้าเมื่อกี้หรือว่าเดินตลอด
ครับ เดินเดิน
ยกสี่
เดินเบียดเบียดแล้วนะ เดินเบียดตลอดครับ
แต่เราไม่ได้ถอยอะสามยกเราก็ยืนตีนชนตีนอยู่
ทั้งทั้งยก ครับ
ถามว่าเราถอยแบบไม่ไม่ได้ถอยเราก็ยืนแลกยืนได้นี่อยู่ ยกสี่ก็มีกลับไปกลับมา ยกห้าผมคิดว่าผมได้เต็มเลย
มันยกห้าต้องต้องต้องมีหมัดมีศอกอยู่ไหมพี่หรือว่าหรือว่ามีหรือว่าโอเคแล้ว
ไม่คิดคิดคิดว่าได้อยู่ ครับ
แตก
เออโอเค
เขาแตกจมูก
ยกห้าถ้าเดิน
เขาก็มีอาการเหมือนกันไม่ใช่ไม่มีเขามีอาการแบบแกว่งๆอยู่
ยกห้ามันยำแล้วนะ ยกห้ามวยมันยำแล้วนะ
ครับยำแล้ว
มันต้องเทมาเราแล้ว
ใช่ยำแล้วมีอาการแล้ว
อย่างน้อยมันต้องโต้บ้างไงแดงเนี่ย
มีมีอาการแล้ว
เออ
ได้แค่แค่คาอย่างเดียวพอคาได้เราก็ยังแทงโค้งเข้าไปนิดนึงยังแทงโค้งเข้านี่ได้อยู่
เออ ไม่ได้
น้องอีกนิดนึง น้อง
เละเละ
บอกอะไรกับแฟนมวยหน่อย
ครับก็ขอโทษแฟนมวยด้วยนะครับครับข้างหน้าดีกว่านี้ครับ
เสียดายเสียดายเสียดายขอบคุณครับ
วิ่ง